สวัสดีครับ นี่มาดูอาการ ตกมันของลูกพลายดาราเมืองตรังนะครับ มันไหลออกสองข้างครับ ก็เข้าทำแผล ล้างแผลไม่ได้ 2-3 วันแล้วครับ ก็ผมก็ไม่ได้มาดูไม่เข้าใกล้เลยครับพูดตรงๆครับ นะครับให้ พ่อลุงแกเข้าคนเดียวครับเพราะว่าเข้าหลายคนนิสัยของพ่อพลายก็ ดูแล้วก็นิสัย เหมือนกับกัปตันเลยครับ เหมือนพลายกัปตัน ไม่มีผิดครับเวลาตกมันหรือว่า นิสัยใจคอทุกสิ่งทุกอย่างครับเหมือนถอดแบบกันมาเลยครับ ถึงเวลาก็ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นครับนะครับเอาแต่ควาน นะครับเอาแต่ คนที่ไว้ใจคนที่รักคนที่อยู่ประจำกับเขาครับไม่ว่าจะเป็นการทำแผล หรือว่า เวลามัด อาการคับขันนะครับของลูกพลายครับ กับเวลาทำแผลตอนนี้นะครับเมื่อก่อนนี้ต้องมัดกันครับเพราะหลายคนครับทั้งผู้ช่วยทั้งหมอครับแต่หลังๆนี้ เราเริ่มจับทางติดครับแล้วก็หมอเซตเครื่องมือไว้ให้แล้วก็คอยยืนประคองแล้วก็ให้ พ่อลุงเขียดเข้าไปทายาเข้าไปล้างแผลคนเดียวก็ไม่ดิ้นนะครับก็เสี่ยง ลดความเสี่ยง ให้น้อยลงครับ อาการของพ่อพลายเวลาไม่ไว้ใจใครก็ใครเดินเข้าไปก็สายตาก็จะขึงขังนะครับแล้วก็ จะดังขึ้นมาดังชิว ชิว ชิวชวดชิวชวดชิว นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือไม่ได้แล้วครับนะครับเอิดกองอาการ กลัวใจหนึ่งกลัวใจหนึ่งก็จะคิดสู้ทำร้ายครับนะครับนอกจากพ่อลุงเกียรติ แล้วคนอื่นไม่ได้เลยครับถ้ามีอาการแบบนั้นขึ้นมาครับ นี่ผมอยู่ ไกลอยู่ประมาณ10 กว่าเมตรครับ นะครับ ไม่ได้เข้าไปเดินวนเวียนเพื่อให้พ่อพลาย ลูกพลายเขา ไม่ไว้ใจแล้วก็เกิดอาการ กระโดดใส่ ก็เป็นสิ่งที่ ตัวอย่างที่ไม่ดีครับนะครับอยากจะบอกอยากจะเรียนทุกคนว่า ถ้าเห็นอย่างนี้แล้วนะครับเห็นเป็นนาทีระทึกแล้วเนี่ย ทุกคนอาจจะมองตื่นเต้นท้าทายนะครับแต่ให้ เข้าใจถึงความรู้สึกของเจ้าของของควานช้างด้วยครับ การที่คุณทำอย่างนั้นครับเพื่อที่จะให้ ดูท้าทายตื่นเต้นนะครับแต่ หัวจิตหัวใจของคนรักช้างของคนเลี้ยงช้างเขาไม่ทำกันครับนะครับของคนใต้เขาไม่ทำครับเหมือนกับว่าไป หยอกช้างไปแกล้งช้างให้เกิดอาการดุครับ นะครับให้มีนิสัยก้าวร้าวนะครับแล้วก็ควานเจ้าของ เข้าหาครั้งต่อไปก็จะเกิดอาการไม่ไว้ใจเผลอๆนะครับเหมือนกับไปฝึกช้างให้วิ่งกระโดดใส่คนนะครับ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะ สมอย่างยิ่งนะครับ เพราะช้างอยู่สถานการณ์แบบนี้ครับก็คือ เจ้าของเองก็ยัง 50-50 ครับไม่กล้าครับนะครับต้องเดินดูอาการ มั่นใจแล้วนะครับครั้งแล้วครั้งเล่านะครับดูแล้วดูอีกถึงจะกล้าเข้านะครับเพราะมันอันตรายมากครับนะครับ เพราะฉะนั้นไม่สมควรอย่างยิ่งครับที่ว่าเข้าไปยุ่งวุ่นวาย ช้างของคนอื่นนะครับนี่คือนิสัยของ ควานช้างนะครับ จิตวิญญาณจรรยาบรรณของควานช้างครับของคนอื่นเราจะไม่ไปยุ่งวุ่นวายครับนะครับ ช้างถ้าไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่ควานครับคนที่เลี้ยงช้างเป็นครับเขาจะเดินผ่านเฉยๆครับนะครับเขาจะไม่ไปตะคอกไม่ไป จุ้นจ้านวุ่นวายให้ช้าง เกิดอาการรำคาญเกิดอาการโมโหเกิดอาการเกลียดแล้วก็ช้างก็จะทำใส่นะครับพอช้างทำใส่บางคนก็ไปแทงช้างนะครับไปแทงช้างไปตีช้างของเขานะครับซึ่งเราไม่ได้เลี้ยงเองครับนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เหตุผล นะครับที่จะไปทำร้ายช้างของคนอื่นที่จะไปก้าวก่ายช้างของคนอื่นครับ แต่ถ้าต้องการเลี้ยงต้องการเปลี่ยนควานนะครับนั่นแหละครับนั่นคือ ทำได้ครับแต่ว่าถ้าไม่เลี้ยงครับเราไปแทงเขาครับเขาก็ไม่ได้ จำเราครับนะครับ เพราะเราไม่เลี้ยงไปแทงเขาเจ็บฟรีครับ แต่ถ้าไม่แทงไม่ตี ก็ช้างก็จะเกิดอาการใครเดินผ่านก็จะติดเป็นนิสัยกระโดดใส่ครับเพราะฉะนั้นตัดปัญหาครับ อย่าไปยุ่งวุ่นวายกับช้างของคนอื่นครับนะครับ ขนาดช้างคือช้างผมเองครับ20 กว่าเชือกนะครับตอนนี้ ที่ยังเป็นของตัวเองนะครับแม้แต่ควานเขาเลี้ยงอยู่แล้วครับขนาดผมไปเยี่ยมนะครับ ผมต้องพาควานเข้าไปนะครับไม่กล้าเข้าไปยุ่งวุ่นวายนะครับ เพราะกลัวช้างจะกระโดดใส่แล้วทำให้ช้างเสียนิสัยครับนะครับ ต้องให้ควานนำเข้าไปก่อนครับไม่ว่านิสัยดีหรือไม่นิสัยดียังไงครับเพราะช้างเขาจำควานครับนะครับเจ้าของเขา ไม่ได้สนิทคลุกคลีด้วยทุกวันครับบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าคนไหนเจ้าของเพราะเขาคือสัตว์ครับนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากไว้ตรงนี้นะครับ ลูกพลายทำแผลไม่ได้ครับนะครับน่าจะตกมันจริงๆแล้วครับน่าจะ ไม่ คุมไม่อยู่แล้วครับนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้พ่อลุงเขียดปรึกษากับเจ้าของนะครับพี่นูนพี่ดำแล้วก็ ทีมงานจังหวัดตรังครับว่าจะ พากลับบ้านหรือเปล่าครับนะครับ ครับพรุ่งนี้อาจจะต้องพากลับบ้านนะครับไปพักที่บ้านนะครับที่จังหวัดตรังครับ นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็พวกเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันแล้วครับ ช่วยกันพา ลูกพลายขึ้นรถนะครับ กลับเมืองตรังครับไปพักผ่อนครับ แล้วแผลก็เป็นกังวลครับเพราะว่าไม่ได้ล้างทุกวันครับ แต่แผลก็ตื้นขึ้นมาเยอะแล้วครับน่าจะ ไม่เป็นปัญหาครับนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นหนอนอะไรขึ้นมาก็พ่อลุงเกียรติก็สามารถเข้าคนเดียวครับเข้าคนเดียวได้ครับแอบต้นไม้เข้าไปนะครับไปฉีดใบกงใบก้นก็คือรักษาอย่าดูรักษาแผลอย่าให้เป็นหนองอย่าให้เป็นหนอนเท่านั้นนะครับถ้าเป็นหนองก็คือ เนื้อเยื่ออ่อนก็จะออกมาเรื่อยๆก็จะหายไปเองครับตอนนี้ก็ไม่เป็นอันตรายแล้วครับนะครับอยู่ใน เนื้อมือหมอนะครับดูแลอยู่ในการดูแลรักษาของหมอนะครับ แผลก็ ปลอดภัยดีครับนะครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงครับนะครับ เรารักช้างครับเห็นไหมครับว่า รักและมันเสี่ยงขนาดไหนครับนะครับ คนที่ไม่เคยสัมผัสช้างจริงๆนะครับไม่เคยมาเป็นเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายครับผมบอกแล้วว่า นะครับอาจจะเจอแค่ครั้งเดียวก็อาจจะไม่กล้าเข้าใกล้ช้างอีกเลยนะครับ ที่ คนที่รักช้างเป็นห่วงช้างนะครับแต่รักช้างเป็นห่วงช้างคำว่าช้างในที่นี้ก็คือโดยเฉพาะช้างพลายช้างสีดอช้างที่ดุมันหมายถึงชีวิตนะครับ ความรักของเรามันท้าทายครับนะครับความรักของเรามันท้าทายนะครับชีวิตที่ท้าทายครับแต่ถามว่าทำไมเราถึง กล้าเลี้ยงนะครับ กล้าอยู่กับเขาทุกวันนี้ก็บางทีในคำถามบางคำถามมันก็ไม่มีเหตุผลครับนะครับเพราะความรักอะครับนะครับ ความรักบางครั้งมันก็ไม่มีเหตุผลเหมือนกันนะครับ เหมือนครอบครัวครับนะครับเหมือน มีเมียมีภรรยาครับ รู้ทั้งรู้ว่า สามีภรรยาเขาไม่ดีเขา ดื่มเหล้าเขาเล่นยาเขาไปในทางอบายมุขที่ในทางที่ไม่ดีในทางที่ติดลบเลยครับแล้วก็ทำไมถึงทนอยู่กับเขานะครับชาวบ้านถามว่าทำไมถึงยังรักยังทนอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะรักครับนะครับก็เพราะรักความรักบางครั้งมันก็ไม่มีเหตุผลครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ เคสบางเคสนะครับมันเป็นของจริงนะครับไม่มีดราม่าครับนะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนพิจารณานะครับตามกันไปนะครับ เพราะช่วงนี้ก็คือเปิดโปงให้เห็นความรู้สึกจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้สร้างเรื่องไม่ได้เมค ไม่ได้สร้างนาทีระทึกแต่อย่างใดครับนะครับนี่ถ้าจะสร้างนาทีระทึกนะครับ ผมสร้างได้สามารถสร้างได้เลยครับนะครับ หญ้ามันอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับหญ้ามันอยู่กองนี้ครับ แค่เราเดินไปโยนหญ้าไปยืนแอบบังต้นไม้เนี่ยครับนะครับ พ่อพลายก็จะกระโดดใส่ทันทีครับนะครับแต่พวกเราคำว่ารักช้างครับความหมายพฤติกรรมมันไม่เหมือนกันครับนะครับนี่คำว่ารักตรงนี้ก็คือรู้ว่าพ่อพลายอยากกินบางครั้งนะครับบางโอกาสเรามาอยู่แบบนี้นะครับแต่ ในทางที่ดีที่สุดก็คือกลับไปบอกพ่อลุงหลังจากนี้ครับพ่อลุงเขียดว่ามันไปโยนหญ้าให้พ่อพลายได้แล้วพ่อพลายหมดหญ้าแล้วแต่ความหวังดีของเราบางครั้งนะครับ เราเดินไปโยนให้เขานะครับเขากระโดดใส่เราครับนะครับเขากระโดดใส่เรา นั่นหมายถึงพฤติกรรมไม่ดีของช้างนะครับแล้วก็ ผมก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับถ้าผมทำแบบนั้นนะครับเพราะว่าเป็นการไปหยอกช้างนะครับ ไปทำให้ช้างเขามีพฤติกรรมที่ ดุร้ายขึ้นมานะครับทีนี้ควานครับพอลุงเขียดเข้ามาจับมันก็จะยุ่งครับเพราะเขาไม่ไว้ใจใครครับนะครับ โอเคครับ อัปเดต อาการตกมันของลูกพลายเมืองตรังครับนะครับ สวัสดีครับ